ผมต้องการรู้วิธีการนำคนมาร่วมธุรกิจขายผ่านโปรแกรมอะไรครับ โปรแกรมการพัฒนาตัวเองคุณอธิวัฒน์ ไม่มีโปรแกรมอะไรที่จะชวนคนให้มาทำธุรกิจกับคุณเองได้โดยที่ไม่มีคุณอยู่ในสมการนี้ด้วย ระบบจะช่วยคุณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่คุณจะต้องเป็นคน control ระบบ มันเหมือนคุณไปซื้อแฟรนไชส์แมคโดนัลล์ คุณจ่ายเงินไป เหมือนคุณไปซื้อแฟรนไชส์เซเว่นอีเลฟเว่นคุณจ่ายเงินไปเขาไม่ได้มาดูเซเว่นเจ้าสัวธนินไม่ได้มานั่งเฝ้าเซเว่นให้เรานะน้ำรั่วใครทำคุณ พนักงานไม่มีใครมานั่งเฝ้าทิวคุณ ตู้เย็นเสียใครซ่อมคุณ เพราะคุณเป็นเจ้าของระบบ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอธิวัฒน์ถามว่าผมต้องการรู้วิธีการนำคนร่วม ธุรกิจเครือข่ายผ่านโปรแกรมอะไร โปรแกรมแรกที่คุณต้องทำเลย โปรแกรมพัฒนาตัวเองให้รู้ว่าจะใช้ระบบอะไร แล้วใช้ยังไง แล้วจะสร้างมันยังไง เนื้อหามีอยู่ในคอร์สชื่อว่า เอ็ม แอล เอ็ม Attraction Blueprint สองจุดศูนย์ ราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท ถูกเหมือนได้เปล่า เมื่อเทียบกับผลลัพธ์ที่เรียนแล้วเอาไปทำ ถูกเหมือนได้เปล่า พูดเลย คุ้ม ถ้าเรียนแล้วทำนะ เอ่อ ท่านต่อไปอยากสำเร็จจากธุรกิจขายต้องทำอย่างไร ตอบไปแล้ว เรียนรู้ฝึกฝนและสอนคนอื่นต่อ เรียนรู้อย่างจริงจังบ้าคลั่ง ฝึกฝนอย่างจริงจังบ้าคลั่ง แล้วสอนคนอื่นต่ออย่างบ้าคลั่ง เดี๋ยวท่านจะสำเร็จอย่างบ้าคลั่ง เอาให้เต็มที่ เกิดมาทั้งทีเอาดีให้ได้ อย่าเพิ่งตายแล้วบอกว่าเสียดายจังรู้งี้ทำให้เต็มที่ดีกว่า อย่าไปเสียดาย อย่าไปพูดตอนที่จะจะจะลงลง จงคิดให้ได้วันนี้ว่า มือสองมือยังมี จมูกยังมี ตายังมี ขายังมี แรงยังมี ทำให้มันเต็มที่สักครั้งสิว่าชีวิตเนี่ย จะไปกลัวอะไรอ่ะ คนอื่นเขาสำเร็จได้ ฉันก็สำเร็จได้ ก็อาจารย์บอกแล้วเรียนรู้ มา มา กี่ตำรา ให้เรียนแค่สอง สองเล่มเองไปซื้อเลย การนำเสนอ สี่สิบห้า วินาทีที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณ แล้วก็ The System เปิดอ่าน แล้วทำไปด้วย อย่าพยายามทำความเข้าใจทุกอย่างในหนังสือเล่มนั้น เพราะท่านจะไม่เข้าใจมัน แต่จง อ่านปุ๊บ พอได้แล้วออกไปทำ ทำเสร็จเอามาอ่านใหม่ มันจะได้เก็ต เพราะมันต้องเอาประสบการณ์เข้ามาด้วย มันต้องเจอปัญหาก่อนเข้ามาด้วย ถ้าท่านพยายามอ่านทั้งเล่มให้เข้าใจ ท่านไม่เข้าใจ เฮ้ย มันเป็นหนังสือที่แปลกมาก วงการนี้ผมบอกเลย <coughs> มีคนรู้จริงน้อยมาก และ ถ้าคนไม่เข้าใจธุรกิจเครือข่าย หรือไม่เคยทำมาก่อนมาอ่านหนังสือเล่มนี้อ่านยังไงก็ไม่เข้าใจ แต่ถ้าเคยทำมาก่อน เคยเจ็บมาก่อน เคยโดนมาก่อน โอ้โห ใช่เลย เข้าใจเลย เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นเรื่องที่ทำได้ยากสำหรับคนที่ รีบแล้วไม่ไม่ไม่ยอมที่จะให้เวลาในการเรียนรู้แล้วออกไปฝึกฝนเห็นไหมตามสูตรเรียนรู้แล้วออกไปฝึกฝนให้เวลา หนึ่งถึงสาม ปีนะธุรกิจเครือข่ายอย่าเลิกนะเดี๋ยวสำเร็จ ไม่ใช่ทำสามวันเลิก นะ หนังอะไรบอกอีกทีหนังสือเหรอการนำเสนอสี่สิบห้าวินาทีที่จะเปลี่ยนชีวิตของท่านจดไว้นะเปิดวิดีโอนี้ดูก็ได้ครับ สอนทีมงานยังไงให้เข้าใจในธุรกิจเครือข่ายอยู่ในหนังสือเล่มนี้ ใช่ดอนเฟียร่า อยากทำเงินจากคริปโตแบบยั่งยืน ฟังนะวันศุกร์ฟังเลยตั้งใจฟัง Top Sponsor Formula ยัง work อยู่ไหม work สิ ยัง work ตลอดตราบใดที่ยังมีมนุษย์บนโลกนี้ยังไงก็ work ตลอด เพราะสิ่งที่ผมสอนนั้นสอนในสิ่งที่มันเป็นจิตวิทยาของมนุษย์ นะเข้า สนใจเข้าเรียน Top Sponsor ต้องเตรียมตัวยังไง ก็สมัครเรียนเข้ามาได้เลยครับแล้วก็เริ่มเรียนบทที่หนึ่งได้เลย นะ มีคำถามถามผมได้ตลอดผมเป็นคนตอบเองครับ ขอบคุณครับ ถามเรื่องถามเรื่องถามเรื่องเหรียญวันคอย <laughs> ไม่อยากจะตอบเลยเพราะว่าเอ่อเพราะว่า ไม่ได้เป็นอะไรกับวันคอย แต่ตอบได้อย่างเดียวว่าอยู่ห่างๆห่างอย่างห่วงๆนะอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะผม ผมว่ามันมีโปรเจกต์อะไรที่ น่าลงทุน อีกเยอะ นะให้มองที่อื่นบ้างนะ ชื่อหนังสืออะไรบอกหลายรอบแล้วนะน่าจะจดทันแล้วนะวิธีทำให้องค์กรเจริญเติบโตทำยังไงอยู่ในหนังสือเล่มนี้เลย หรือในวิดีโอของผมไปดูได้เลยนะในวิดีโอ YouTube ของผม คุณสยมชัยบอกอาจารย์บอกหมดไม่มีกั๊กไม่เคยกั๊ก ไม่เคยกั๊กเลยนะครับ คุณนิดบอกทำเครือข่ายอยู่เมื่อก่อนมีปัญหาเหมือนในโฆษณาของอาจารย์เลยแล้วพอมาเจออาจารย์เรียนรู้ลงไปทำตามค่อยๆแก้ทีละจุดตอนนี้ดีขึ้นมากสุดยอด ก็แบบนี้แหละ ผมก็เคยมีปัญหาเหมือนทุกคนนั่นแหละ แล้วพอผมเจอวิธีแก้ปัญหาผมก็มาสอนทุกคน แล้วถ้าผมทำแล้ว work ทุกท่านต้องทำแล้ว work จริงไหมเล่ามันคนเหมือนกันแล้วมันทำกับคน ดีใจด้วย กับคุณนิดและหลายๆคนเพราะว่า นี่คือสิ่งที่ ลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลายอ่ะ inbox มาบอกตลอดเลย ว่าตอนนี้ดีขึ้นมาก เดือนละแปดหมื่นแล้วอาจารย์เดือนละแสนสามแล้วอาจารย์ ยินดีด้วยยินดีด้วยขอให้เจริญเจริญนะ เชื่ออาจารย์นะไม่มีวันล่มจมเจริญ นะ